สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo Mon เวอร์ชัน Master Rank ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาที่ Monster ระดับ หก ดาวแล้วครับ Monster ตัวแรกที่ผมจะต้องมาจัดการก็คือเจ้า Ibushi นะ การโจมตีธาตุที่มันแพ้ก็คือธาตุมังกร อาวุธที่ผมสุ่มมาได้ก็คือพองแมลงนะ นาวากับ Ibushi Monster สองตัวเนี่ยเป็นสาเหตุให้เกิดการ rampage ในภาค Rise นะครับ ในส่วนของ Ibushi เนี่ยเป็น Monster ตัวผู้นะครับ แล้วก็นาวาเป็น Monster ตัวเมีย เดี๋ยวผมจะมาจัดการใน part ต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับเจ้านาวา จิ้ม อือหือ ไม่ถึง จิ้มใหม่ โอเค โดนหาง จิ้ม โดนพุง จิ้ม อ่ะ ไม่มี stamina อ่ะ ลมเหินขึ้นไปข้างบนอีก อือหือ ผิดจังหวะ จิ้มเข้าไป โอเค โดนหัว จิ้ม ไม่โดน โดนหางมันตีแทน ขึ้นมาบนแท่นหินก็โอเค ฟันหน้ามัน แหมล่วงแล้ว จิ้มหาง จิ้มตัว จิ้มตัวอีกทีหนึ่ง โดดเทคตัว Dying Wyvern ลงมา โดนหัวเต็มๆ อืม มันร้องสกัด ยังได้ผงแมลงไม่ครบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาผงสีเหลืองก่อน ว่าแต่ไอ้ผงสีเหลืองเนี่ยมันเอาจากส่วนไหนกันแน่นะ ไวบักดึงตัวมาเพิ่ม จิ้มลงไปที่หัว จิ้มที่มือ จิ้มหัว ไม่โดน โดนพุง Dying Wyvern โดนหิน ไอ้จังหวะเนี้ยเราควรจะต้องใช้แท่นปืนอ่ะยิงหินให้หมดนะ แต่ว่าไม่ทันแล้วมั้ง โอเค โดนหินดีดใส่กระเด็นกระดอน เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราใช้ป้อมปืนในการยิงหินให้หมด ตอนนี้เก็บผงแมลงก่อน โอเค ได้สองผงแล้ว ผงสีเหลือง โอเค ครบแล้ว ดีดตัวขึ้นมา คินเซกสแลชจิ้มพุง คินเซกสแลชจิ้มมือ คินเซกสแลชจิ้มหัว มันไกลเกินระยะ เฮ้ย ดีดตัวลบ ไม่ทัน โดนลูกบอล เหมือนจะเป็นลูกบอลมังกรนะ แต่ว่ามีธาตุลมแฝงอยู่ข้างใน จิ้มหัว จิ้ม โดนอยู่ จิ้ม อืม จะโดดเทคตัวแต่ stamina หมด เทคตัวไม่ไหว Advancing Round Slash Counter ไปกับล่วง ตีมือนี่แหละ อืม ฟาด ควงกระบอง เพทาซิล Slash ฟาดลงไป ฟาด แหม ไม่โดน จิ้ม จิ้มเหมือนเดิม จิ้มเหมือนเดิม Dying Wyvern ไม่โดนอะไรเลย อ้าว โดนคิเตเนเตอร์ล่วงเหรอ จิ้มหัวสวย จิ้มหัวอีกดอกหนึ่ง สามครั้ง กระโดด Dying Wyvern หัวแตกกันเลยทีเดียว อ่ะ ติดพาราไลท์ ตอนนี้ก็ได้จังหวะ ทำ damage ทำ damage จุกๆ ฟาดเข้าไปที่หัว ดีดตัว คินเซกสแลช สแลช สแลช Dying Wyvern เข้ากลางอกกลางใจ อือหือหางตวัดตัวละปิวเลย เฮ้ยมันทำท่าอะไรอะไม่เคยเจอระเบิดพื้นโอเคเรียบร้อยตัวละปิวอีกแล้ว ดึงไวบักลงมาก่อน ดีดตัว คินเซกสแลชจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปอีก จิ้ม ดีดตัว Dying Wyvern เต็มหลัง อือหือลูกบอลมังกรลูกบอลข้างในมีลมอยู่เคลือบด้วยพลังมังกรสินะ เอ่อมันอยู่ไหนนะไอ้เจ้าที่กดไอ้คิตเตเนเตอร์ อันนี้ปะ อ๋ออันนี้เป็นปืนใหญ่ฮะอ่ะยิงปืนใหญ่ ลงมาโดนไหมโดนไหมอืมไม่โดนยิงฟรีซะฉิบอืม จิ้มเข้าไป อืม สามทีดีดตัว Dying Wyvern ลงแขนอ้าวตัวถึงกับติดสตันกันเลยทีเดียวอ้าวแขนแตกละครั้งนี้ ดีดตัวเอาหาง เล็งไม่ถึงไม่เป็นไรฟันปกติก็ได้เอ้าไม่มีผงพลังสีแดงงี้มันจะฟันคอมโบไม่ได้ ไม่เป็นไรจิ้มเอา จิ้ม โอ้เลือดจะหมดกินเลือดก่อนเลือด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  โอเค ซัดเข้าไปอีกขวดหนึ่ง อืม อืมจะเล็งที่หัวจะเก็บแมลงสีแดงอ่ะ เฮ้ยเอาละเรียกหินละเรียกหินเรียกหินเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นแท่นขึ้นแท่น ขึ้นแท่น มา เดี๋ยวยิงหินที่ลอยๆอยู่รอบๆตัวมันให้หมด เล็งยิงเล็งยิงแม่นๆขอแม่นๆ อืมแม่นๆล่วงไหม ไม่ล่วงมันเคลี้ยงหินกลับมาใส่อีก ยิงช้าไปไม่ทัน เอ่อจะเอาที่หัวมันอ่ะจะต้อง จิ้มเข้าที่หัว อย่างนี้ ไม่ได้อ้าวมือแตกสวยเลยอย่างนี้ อ้าวยังไม่ได้หัวอีก หัวอยู่ไหน อืมติดมือ อ่า แมลงมาโอเคได้แมลงที่หัวแล้ว อืมเหมือนมันกำลังจะใช้ถ้าไม่ตาย โอเคโฉบเฉี่ยว โอ้โหโดนมันเอามือตบลงมากด เนี่ยดากอนเนเตอร์ดากอนเนเตอร์ อุเต ยิง ปับเขาให้โอ้โหปันปันตะวันของดากอนเนเตอร์จะทะลวงเอาติดอะไรวะติดดากอนเนเตอร์เหรอ อ๋อไม่ได้จิ้มที่แต่สแลชเลยไม่เป็นไรเอามาเทสซิลสแลชตรงนี้ฟาดไปฟาดมา ควงกระบอง เทคตัวหลบโอเคหลบปากงาบมันได้ มือกดทับเทคตัวหลบ ลมระเบิด มาที่หาง มาที่หางขออีกทีหนึ่งได้ไหม เล็งที่หางโอเคโดนหาง ได้ไวเวิร์นไม่โดนโดนแต่บริเวณหลังมัน ควงพอแมลง เฮทัซิลโดนมันปากงับ เฮ้ยกัดแรงเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าพลังลมเคลือบมังกรโคตรแรงโอ้ตายเลย มาชีวิตที่สอง เริ่มต่อสู้ได้ เก็บผงแมลงก่อน สีแดงสำคัญ สีเหลืองมา แล้วก็ขาดสีขาว หางไหม โอเค ครบแล้ว อ่ะ เรียกแท่นหินป้อมปืนมาแล้ว คราวนี้เดี๋ยวต้องยิงหินมันให้หมด โดดมา เล็ง ยิง อืม อืม ขอแม่นแม่น แม่นแม่น แม่นแม่นหน่อย ทำลายหินแม่นแม่น มาแล้ว หลบ โอ้ ทำลายไม่ทันน่ะ โดนหินมันดีด อืม สองรอบเลย เพทาซิลสแลชจิลงไป จิ้ม จิ้ม แล้วก็จิ้ม สี่ตัว Dying Wyvern หลังแตก เอาติดพาราไลซ์สวย มาเล็งที่หาง อือหือ แต่ว่าจิ้มไม่โดน ไม่เป็นไร ควงกระบองฟันธรรมดา เพทาซิลสแลช เรียบร้อยไหม ไม่แตก เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อืม มันยกหางหนีไปแล้ว โอ้ อยู่ขอบขอบยังโดนอีก อือหือ เอ้า กดผิด ได้เงยว่าตรงนี้ ลมมังกร มา โอเค ไม่ถึง ขึ้นได้ สวย ขึ้นแท่น ฟันหน้า ควงใส่หน้า แบบยับยับ เพทาซิลสแลช ไม่ต้อง โดนกระบองฟาดปากแตกไป จัดการอิบุชิเรียบร้อย เอาละครับคุณผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะ สำหรับคลิปที่ สิบแปด Monster หก ดาว เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ